ถ้าอยากรู้ว่าอัปเดตตอนไหน เข้าไปใกล้ๆ สวัสดีครับ ถ้าเราเกิดนับแล้วเนี่ยประมาณ 5 6 เดือน 7 เดือนประมาณ 6 เดือนนะครับ ไร้วี่แววของการอัปเดตของเกม King Legacy ปล่อยให้มนุษย์ตัวน้อยๆหรือว่าลูกครึ่งเทพเจ้าอย่างผมนั้นต้องรอคอยและลอยคออยู่ วันนี้ที่เราจะมาน่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าเกมมันจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะผมไม่ทำเกม <laughs> เราจะทำเกมกี่นาทีกี่ชั่วโมงเอาเป้าหมายกี่นาทีวะประมาณครึ่งชั่วโมงดีไหมเอ้ย SK เกิด SK ท่านพ่อทักมาปะวะ วางปิดโทรศัพท์ก่อน ไม่รับสายจากท่านพ่อ ไม่แม้กระทั่ง Buster Call ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์คำว่าอัปเดตเรามีโอกาสโดนเตะออกจากเกมฮะ <laughs> ตามสบายทุกๆคน วิธีจัดการ S <laughs> ถ้าอยากรู้ว่าอัปเดตตอนไหน เข้าไปใกล้ๆ <laughs> SK SK เดี๋ยวอัปเดตมาก่อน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 ทุกคนต่างกันว่า <laughs> รวมใจกันฆ่า SK มากเลย Can we get much higher <laughs> โอ้ยท่านพ่อเหงื่อตกแล้วเดี๋ยว shutdown ก่อน shutdown ก่อนไม่เอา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  วงการ King Legacy ต้องสั่นสะเทือน คนมารวมตัว นี่เหรอคนที่อยากให้เกมอัปเดตน่ะนี่เหรอมาแล้วมาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเอาละฮะรอ SK เกิดฮะรอ SK เกิดฮะ SK เกิดแล้วทุกคนรวมว้าย วิธีจัดการคือพิมพ์ SK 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 มาใกล้ๆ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 ทุกคนในนี้โดน Roblox แบนหมดเลยฮะข้อหาสแปมพิมพ์ครับเอาละฮะ <laughs> คอนเทนต์ว่ะทุกคนฆ่ากัน มีคนไปพิมพ์อะไร <laughs> ทุกคนถ่ายขอถ่ายรูปไปกดดันเทพเจ้าก่อนขอไปถ่ายรูปกดดันก่อนนะ คุณกิติคะนี่คือผู้คนที่มาประท้วงอัปเดตค่ะ
เอาเลยเอาเลยทุกคนเอาเลย
ต่อไปนี้จะไม่มีคิงพีชแล้วจะมีคิงเลกาพีลุงพีชไง
SK เกิดแล้วทุกคน
ที่จริงฆ่ามันตายตายก็ไม่มีอะไรหรอกแต่แค่ว่านี่คือมาจำลองการประท้วง <laughs> คือที่นี่คือทำให้ทุกคนได้มาเจอนะฮะได้มาได้พิมพ์ SK นะครับคือเหมือนทุกคนอึดอัดอะตอนนี้
ไหนอัปเดตสิ
อัปเดตพิมพ์คำว่าอัปเดตปุ๊บอัปเดตอีกรอบอัปเดต เดี๋ยวทุกคนทำเต็มที่ไปนะผมขอถ่ายรูปภาพเก็บเป็น portfolio ให้ท่านพ่อก่อนแป๊บนึงนะฮะใน One Piece Film Red UTA ใช่ป่ะ <laughs> อันนี้ SK
SK S
เฮ้ยทุกคนผมว่าเลิกเถอะเดี๋ยวปิดเกมมันเดี๋ยวโดนแบนถ้าเกิด King Legacy Update ผมจะมาไลฟ์เขาดาวให้แล้วกันถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีการที่ผมกลับมาไลฟ์แบบนี้นั่นหมายความว่าอาจจะมีฤกษ์มีชัยกับเกม King Legacy แล้วนะครับก็แล้วเจอกันนะฮะยังไงก็อย่าลืมเป็นเกมให้มีประโยชน์ประโยชน์มาจากเกม ขอบคุณชาว SK ทุกท่านฮะโอเคแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับ